สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงเผยผลข้างเคียงฉีด mRNA ให้เด็กเล็งศึกษาแนวทางให้ฉีดเพียงเข็มเดียววันที่ ยี่สิบ กันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภูวรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กความว่าโควิด สิบเก้า ในเด็กและการให้วัคซีนโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีจะมีอาการไม่มากหรือเสียชีวิตน้อยมากจากการศึกษาในอเมริกาช่วงการระบาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเด็กวัยรุ่น หนึ่งล้านคนผู้ชายเสียชีวิต สอง คนถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเสียชีวิต หนึ่ง คนการติดเชื้อในเด็กส่วนมากจะรับเชื้อมาจากผู้ใหญ่เช่นผู้ปกครองครอบครัวครูและบุคลากรในโรงเรียนเมื่อเด็กมารวมตัวกันเป็นกลุ่มจะเป็นต้นเหตุของการระบาดได้การให้วัคซีนในผู้ใหญ่จึงมีความสำคัญในการป้องกันเด็กและการให้วัคซีนในเด็กจะต้องมีความปลอดภัยสูงวัคซีน mRNA อาการข้างเคียงที่สำคัญคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอายุน้อยพบมากกว่าผู้ที่สูงอายุเพศชายพบมากกว่าเพศหญิงส่วนใหญ่พบในเข็มที่สองมากกว่าเข็มแรกประเทศอังกฤษสวีเดนและฮ่องกงให้ฉีดเพียงเข็มเดียวการฉีดเข็มเดียวภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นไม่เพียงพอเมื่อมีวัคซีน mRNA กระทรวงสาธารณสุขให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการวัคซีน mRNA มีอยู่ข้อหนึ่งว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนชนิดใดมาก็ตามสามารถฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองโดยกำหนดระยะห่างตามวัคซีนเข็มแรกบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มแล้วฉีดไฟเซอร์เข็มที่สองน่าจะได้มีการรวบรวมอาการข้างเคียงทางศูนย์ก็ยินดีที่จะตรวจภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นหลังการฉีดดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ในเด็กวัยรุ่นในการให้ฉีด mRNA เพียงเข็มเดียวเพื่อลดการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ